โอเคครับวันนี้ก็สวัสดี FC เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับวันนี้ติดภารกิจนะครับวันนี้ก็สวัสดี FC ทั้ง3ช่องทางนะครับแล้วก็สวัสดี FC ที่ชมย้อนหลังทุกท่านนะครับวันนี้ก็นำสาระความรู้นะครับมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวอื่นขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายเป็นเพื่อนกันได้นะครับว่าอยู่พื้นที่ไหนกันบ้างครับ สภาพอากาศเป็นยังไงแต่ละพื้นที่นะครับวันนี้มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายเป็นเพื่อนกันได้นะครับว่าอยู่พื้นที่ไหนกันบ้างสวัสดีนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันหยุด วันเสาร์นี้ไป ทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้มา นอกสถานที่นะครับอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับพอดีมีภารกิจนะครับเลย มานอกสถานที่นะครับ ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับว่างเว้นนะครับไม่ได้ทำอะไรก็สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อนะครับ6วิธีรวยจากอสังหาริมทรัพย์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในปี2025นะครับว่าทำยังไงนะครับวันนี้มาคุยให้ฟังนะครับ วันนี้ สำหรับใครนะครับที่กำลังสนใจนะครับอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับว่าวันนี้จะมาบอกวิธี รวยนะครับจากอสังหาริมทรัพย์ว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้จะมาบอก6วิธีนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อหนึ่งนะครับคีย์นะครับก็คือการซื้อเก็บนะครับในระหว่างการซื้อเก็บนั้นเราอาจจะหารายได้นะครับเช่นการปล่อยเช่า เมื่อผ่านไปสักระยะนะครับพอถึงเวลาเนี่ย เราก็สามารถขายเพื่อทำกำไรได้นะครับอันนี้คือการลงทุนระยะยาวนะครับ2นะครับ flip นะครับ flipping นะครับคือการซื้อมาถูกแล้วก็ขายแพงนะครับนั่นเองนะครับ flipping นะครับคือการลงทุนระยะสั้นนะครับถ้าเป็นคอนโดบ้าน ก็มักจะมีการรีโนเวทก่อน ค่อยขายนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับ คือจะใช้เงินลงทุนน้อยนะครับ แล้วก็ได้กำไรทำกำไรได้ดีนะครับข้อ3นะครับ คือการพัฒนา developer นะครับคือการพัฒนานั่นเองนะครับคือการซื้อมาแล้วก็พัฒนาที่ดินนะครับอาจจะทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับหรือจะเป็นคอนโดก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยจะใช้เงินลงทุนสูงนะครับถ้าเป็นdeveloper หรือนักพัฒนาจะใช้เงินลงทุนสูงหน่อยนะครับ4นะครับคือ loan นะครับคือการปล่อยกู้นะครับโดยที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ก็คือการไปจำนองขายฝากหรือ นะครับ นำหลักทรัพย์ของเรานะครับ ไปจำนองนะครับ ขายฝากนะครับพูดง่ายๆนะครับ เมื่อทำขายฝากปุ๊บเราก็จะได้ดอกเบี้ยนะครับ หรือค่าธรรมเนียมต่างๆ ที่เขาผ่อนรายเดือนเนี่ยมาให้กับเรานะครับ นี่คือ การโลนนะครับ คือการปล่อยกู้นะครับ อันนี้จะดีมากๆนะครับ ข้อ5นะครับคือการเป็นเอเจนต์นะครับ คือการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับ การเป็นนายหน้านี่ข้อดีก็คือนะครับ เป็นการ ลงทุนที่น้อยนะครับ แล้วก็ เป็นการ สำหรับใครที่อยากเข้าวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับ ได้ง่ายได้เร็วที่สุดคือการเป็นนายหน้าครับ เพราะเข้ามาปุ๊บล่ะเราจะรู้จักคนเยอะขึ้น และง่ายที่สุดนะครับ และก็ใช้เงินน้อยที่สุดนะครับ ในการเป็นนายหน้าอสังหานะครับ ข้อ6นะครับคือการ investor นะครับคือการลงทุนนะครับ เกี่ยวกับ การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้นต่างๆนะครับ นี่ก็คือนะครับการลงทุนนะครับ ที่ทำให้คุณรวยนะครับ ถ้าท่านไหนที่กำลังสนใจอยากเข้ามาทำอสังหานะครับ ก็ลองนำ6วิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ว่าทำยังไงบ้างก็สามารถชมย้อนหลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อ1นะครับคือคีย์นะครับ การซื้อ เก็บนะครับ แล้วก็ ระหว่างการซื้อนะครับเราก็สามารถปล่อยเช่าได้นะครับ2นะครับคือ flipping การซื้อมาถูกแล้วก็ขายแพงนะครับ3 developer นะครับคือการพัฒนา ซื้อมาแล้วก็พัฒนาต่อนะครับ4 loan คือการปล่อยกู้นะครับ5คือการเป็นเอเจนต์นะครับ6 investor คือการลงทุนเกี่ยวกับ ด้านอสังหาหรือหุ้นต่างๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นี่ก็คือ 6 วิธีรวยจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าท่านไหน ไม่สะดวกนะครับ ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับ วันนี้ก็มีสาระความรู้และอสังหามาเล่าสู่ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ท่านไหนที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับว่า วันนี้พี่เด่นอยากฟังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทักมาบอกได้นะครับ ถ้าตอบได้ในแชท ในตอบได้ในไลฟ์สดก็จะตอบเลยนะครับ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะมาตอบในวันถัดไป อันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับ หรือท่านไหนที่สนใจอยาก ทำอสังหาครับว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็สามารถนะครับ ไปศึกษาฟรีได้ตามช่อง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็จะมีโค้ชครูที่เขาเก่งในด้านนั้นๆ ไม่ว่าการเป็นนายหน้าต้องเตรียมตัวยังไงนะครับ หรือการ สร้างบ้านขายเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ การรีดบ้านขายทำยังไงนะครับ หรือจะประมูลทรัพย์กรมค้าคดีแบบนี้นะครับ ก็สามารถศึกษาฟรีได้นะครับ ตาม ช่อง Facebook นะครับ หรือ YouTube ได้นะครับ ก็ไปศึกษากันดูนะครับ หรือท่านไหนนะครับพอมีกำลังทรัพย์นะครับ อยาก ไปทางลัดเลยไม่อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองครับ ก็สามารถไปลงคอร์สเรียนได้ อันนี้จะเป็นข้อดีมากนะครับ เวลาเราติดปัญหาตรงไหนไปไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถโทรสอบถามหรือแชทสอบถามกับ โค้ชหรือครูที่เราไปเรียนเขาเนี่ยก็จะเป็นการดีมากๆนะครับ อันนี้เป็นข้อดีมากนะครับ เพราะว่าการทำธุรกิจอสังหาก็จะมีอุปสรรคทุกอย่างครับมีอุปสรรค บางครั้งเราไปไม่เป็นก็สามารถช่วยได้นะครับ ถ้าเรามีโค้ชครูนี้จะช่วยได้จริงๆนะครับรับประกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณ เสี่ยปูนะครับ พี่รมชัยภักดีนะครับ อันนี้ก็เป็น เจ้าของโครงการนะครับ อยู่ทางนครนายกนะครับ ทางภาคกลางนะครับ ถ้าใครสนใจที่ดินที่สวยนะครับ ก็ติดต่อคุณปูนะครับ พี่รมชัยภักดีได้นะครับ ชัย พี่ลมชัยเดชได้นะครับ พี่ลมชัยเดชเนาะนะครับ เสี่ยปูนะครับ ในโซนปริมณฑลนะครับ ติดต่อเสี่ยปูได้เลยนะครับ มีทั้งที่ดินที่สวยแล้วก็บ้านมือหนึ่งมือสองครับ ติดต่อเสี่ยปูได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ของ FC ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้มานอกสถานที่อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีมีภารกิจนะครับ ก็เลย จะเร็วหน่อยวันนี้นะครับ ท่านไหนมีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ก็สามารถ ทักมาได้นะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำเต็มที่นะครับ วันนี้มา ธุระในตัวเมืองนะครับ ก็เลยมาไลฟ์นอกสถานที่นะครับ FC ท่านไหนมีอะไรสอบถามไหมครับ ถ้ามีก็ต้อง ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ